สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะคะ เพราะว่าคลิปที่แล้วมันยาวเกินไปกบก็เลยเอามาทำเป็นคลิปนี้เลยนะคะ ก็เป็นวันเดียวกันค่ะหลังจากที่กินข้าวกันเรียบร้อยแล้ว ก็ยังไม่มืดดีสักเท่าไหร่ กบก็เลยมาทำมันฝรั่งที่เหลืออีกค่ะ เพราะว่าคุณสามีปอกเยอะมาก ถ้าทิ้งไว้เนี่ยมันอาจจะเน่าได้นะคะ ก็เลยเอามาแปรรูปค่ะ ตอนนี้กบก็กำลังจะหั่นนะคะทำเป็นมันฝรั่งทอดค่ะ ใช้เครื่องหั่นแบบนี้เลยนะคะ กบก็มานั่งทำอยู่ที่โต๊ะดูทีวีนะคะ ทุกคนสามีก็กำลังนั่งดูข่าวไปด้วยค่ะ หั่นด้วยเครื่องแบบนี้ก็จะทำให้แผ่นทุกแผ่นบางเท่ากันสวยงามค่ะ ทุกคนแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าสามีกบปอกเปลือกไว้ก็เยอะเหมือนกันค่ะ แล้วก็ยังไม่หมดนะคะ ยังมีบางส่วนที่ยังไม่ได้ปอกเปลือกด้วยค่ะ เดี๋ยวอาจจะได้คิดว่าจะทำเมนูอะไรต่อไปนะคะ ดูค่ะทุกคนแผ่นเขาก็จะบางสวยบางๆแบบนี้นะคะ เท่ากันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เอาไปล้างน้ำต่อค่ะทุกคน ล้างน้ำจนให้น้ำใสเลยนะคะ ตอนนี้กบย้ายมาอยู่ในครัวนะคะ ทุกคน ไฟในห้องครัวกบมันไม่สว่างนะคะ ถ้าเกิดกบยืนหันหน้าแบบตรงๆนะคะ ไฟมันก็จะอยู่ข้างหลังกบนะคะ เพราะว่ากบไม่มีไฟตรงหน้าต่างนะคะ ดูค่ะ แสงมันก็จะไม่พอนะคะ อาจจะมีบางภาพที่กบบังแสงตัวเองด้วยซ้ำค่ะ ซึ่งยากมากค่ะทุกคนที่จะถ่ายออกมาแบบไม่บังแสงตัวเองนะคะ พอเราล้างน้ำจนใสแล้วนะคะ ทุกคนเราก็ย้ายไปใส่ตะแกรงค่ะ ให้เขาสะเด็ดน้ำเลยนะคะ กบก็ได้ตะแกรงใหญ่ๆพูนๆเลยค่ะทุกคน ต่อไปก็เตรียมกะละมังใบใหญ่ๆเลยนะคะ เพื่อที่เราจะแช่มันฝรั่งค่ะ ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนิดนึงค่ะ ค่อยๆใส่มันฝรั่งลงไป ใส่ให้มันท่วมมันฝรั่งเลยนะคะ ของกบนี่แบบกะละมังใหญ่ไม่พอค่ะ มันฝรั่งเยอะกว่าอีก ก็ค่อยทยอยทยอยกดลงไปเรื่อยๆให้มันท่วมค่ะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันจะแข็งด้วยนะคะ เมื่อเขาเจอน้ำส้มสายชูเขาจะแข็งๆขึ้นนิดนึงค่ะ แช่ทิ้งไว้ 10 นาทีค่ะ แล้วก็เอาออกมาใส่ตะแกรงอีกให้สะเด็ดน้ำไม่ต้องล้างนะคะ เอาออกมาจากกะละมังเมื่อกี้เลย แล้วก็เอามาใส่ตะแกรงเลยค่ะ ให้เขาสะเด็ดน้ำให้ได้มากที่สุดค่ะ รอบนี้ ขั้นตอนนี้จะทำวิธีไหนก็ได้ค่ะ เพื่อให้มันฝรั่งแห้งนะคะ ใครมีพัดลม ใครมีแดดก็นำไปตาก มันนำไปอบก่อนก็ได้ค่ะ คือให้เขาแห้งนะคะตอนนี้กบก็เย็นแล้วไม่มีอะไรเลยนะคะ ไม่มีแดด ไม่มีพัดลมก็จะใช้วิธีการซับด้วยกระดาษทิชชู่ค่ะ ใครมีผ้าที่เป็นผ้าแบบใบใหญ่ๆซับน้ำก็ทำไปได้เลยนะคะ แล้วแต่วิธีของแต่ละคนเลยค่ะ กบก็ทยอยซับอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ของกบเนี่ยกบก็ทยอยซับไปค่ะ อันไหนแห้งกบก็ทอดไปก่อนค่ะ ทำไปพร้อมๆกันกับการทอดเลยนะคะ ส่วนการทอดกบก็ใช้น้ำมันที่เขาใช้ทอดมันฝรั่งค่ะทุกคน พอดีว่ามันเหลือจากครั้งที่แล้วที่สามีทอดมันฝรั่งนะคะ กบก็เลยเอามาทอดรอบนี้ซะเลยนี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เราให้น้ำมันเดือดมากๆ ร้อนๆจัดเลยค่ะ ก็เอามันฝรั่งของเราทยอยใส่ลงไปค่ะ ระยะเวลาการทอดในแต่ละครั้งก็ไม่เกิน 10 นาทีนะคะ อย่างเต็มที่ของกบก็ 6-7 นาที แล้วก็มันขึ้นอยู่กับมันฝรั่งที่เราใส่ไปแต่ละครั้งด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าใส่เยอะก็จะนานหน่อยนะคะ เราก็จะทอดไปเรื่อยๆ จนน้ำมันนิ่งค่ะ ไม่มีฟองขึ้นแล้วก็ถือว่ามันกรอบทุกจุดแล้วนะคะ ก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ อันนี้กบทอดรอบ2นะคะ แต่ต้องเว้นระยะนิดนึงเพื่อให้น้ำมันมันร้อนขึ้นมาอีกค่ะ จะใส่เกลือหรือปรุงรสก็ใส่ตอนที่เขาร้อนๆเลยนะคะ ดูค่ะ ขนาดตอนนี้ยังบังภาพตัวเองเลยค่ะทุกคน มืดมาก ตอนนี้ก็ยกหน้าที่ให้คุณสามีเป็นคนกรอกไปด้วย ดูทีวีไปด้วยเลยค่ะ ต้องช่วยกันทำงาน มาปอกให้เราซะเยอะ ก็จัดการกรอกไปเลยค่ะ
มันฝรั่งทอดของเราก็เสร็จแล้วค่ะทุกคนได้3ถุงใหญ่ๆเลยนะคะ มีแต่รสเกลือนะคะรสธรรมชาติโรยเกลือนิดนึง ถุงนี้ก็ใหญ่กว่าเพื่อนเลยค่ะเนี่ยกินได้เยอะหลายคนเลยค่ะ ดูค่ะเวลาที่เพื่อนบ้านมานะคะ อาเปโฮค่ะ เอาไปทานเล่นๆ สามีคุณ ฝีมือคุณสามีค่ะทุกคนนั่งกรอกอย่างมีความสุข
เสร็จแล้วนะคะทุกคนมันฝรั่งทอดค่ะ แต่ก็ยังเหลืออีกอยู่นะคะ ยังไม่หมดเลยค่ะทุกคนเหลืออีกประมาณ1กะละมังใหญ่ๆนะคะ แต่อันนั้นคงไม่ได้ทำถ่ายวิดีโอให้ดูค่ะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ากบก็จะปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆเอาไว้ ให้คุณสามีทำมันฝรั่งทอดแบบทำเฟรนช์ฟรายนะคะแล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้เลย เวลาที่เราอยากทอดกินแล้วก็ค่อยเอาออกมากินนะคะ มันก็จะได้อยู่ประมาณถุงใหญ่ๆอยู่นะคะ หมดแล้วค่ะทุกคนทีนี้ไม่ไปเก็บอีกแล้วนะคะ ตอนที่เอาอาหารไปให้ไก่นะคะ ทุกคนมองเข้าไปที่ทุ่ง เต็มเลยค่ะ มันฝรั่งมีแต่ลูกโตๆเต็มเต็มสวนเลยค่ะ เขาไม่ได้ว่าเรานะคะ เขาให้เราเก็บได้ค่ะ เพราะว่าเครื่องจักรที่เขามาเก็บนะคะ เขาไม่สามารถเก็บได้ เพราะว่าฝนมันตกทุกวัน เครื่องจักรมันก็เลยไม่ร่วนนะคะ ดินมันไม่ร่วน มันเกาะกันกับที่เครื่องมือเขา เขาก็เสียดายเหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าทำยังไงได้ เขาก็เก็บได้เท่าที่เครื่องเขาเก็บได้นั่นแหละค่ะ ตอนนี้เขาก็มาเกลี่ยแล้ว เกลี่ยดินเกลี่ยอะไร มันก็เลยมีแต่ลูกเบ้อเร่อเบ้อร่าเต็มสวนเลยค่ะ ทุกคนมองไปนี่เต็มเลยค่ะ ของฟรีเนาะ <laughs> ถือว่าของฟรีค่ะทุกคนก็ทำไปค่ะ มีอะไรก็ทำไป ไปซื้อข้าวหน้าแพงนะคะทุกคน ตอนนี้ยิ่งพวกข้าวของพวกอะไรขึ้นราคาแพงทุกอย่างเลยค่ะ มีอะไรได้ทำอะไรได้เราก็ทำไปนะคะทุกคน ประหยัดค่ะ ประหยัด คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปหน้าน่าจะเป็นการเตรียมของแล้วล่ะค่ะทุกคน เตรียมของเพื่อไว้ทำกับข้าวแล้วล่ะค่ะ จะเป็นอะไรเราค่อยมาดูกันนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปนอนแล้วนะคะ